แกนนำสุขภาพควรทราบวิธีดูแลสุขภาพช่องปาก เพราะนอกจากจะสามารถดูแลสุขภาพช่องปากตนเองได้แล้ว ยังสามารถให้คำแนะนำแก่ผู้ปฏิบัติงานคนอื่นในสถานประกอบการได้อีกด้วย วิธีดูแลสุขภาพช่องปากตนเอง มีวิธีการง่ายๆดังนี้ วิธีเลือกแปรงสีฟันและยาสีฟัน อุปกรณ์การแปรงฟันหลักสำหรับการทำความสะอาดช่องปากประกอบด้วย แปรงสีฟันและยาสีฟันนะคะ การเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำความสะอาดช่องปาก รวมไปถึงป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคุณภาพได้ การเลือกแปรงสีฟัน ควรเลือกแปรงสีฟันชนิดขนนุ่มหรือขนนุ่มพิเศษ โดยสามารถทราบชนิดของขนแปรงสีฟันได้จากข้อความที่ระบุบนฉลากแปรงสีฟัน การแปรงฟันให้สะอาดไม่จำเป็นจะต้องใช้แปรงสีฟันขนแข็งๆนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับเทคนิคการแปรง รวมถึงขนแปรงที่แข็งเกินไป จะทำให้คอฟันสึกและเหงือกร่นได้ค่ะ หัวแปรงสีฟันควรมีขนาดเหมาะกับช่องปาก โดยสังเกตจากข้อความบนฉลากแปรงสีฟันที่ระบุอายุที่เหมาะสมกับแปรงสีฟันนั้นๆ ได้แก่ ต่ำกว่า 3 ปี 3-6 ปี 6-12 ปี และผู้ใหญ่ การใช้แปรงสีฟันขนาดเล็กเกินไป อาจทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึง ในขณะเดียวกัน หากมีการใช้แปรงสีฟันที่หัวใหญ่เกินไป อาจไม่สามารถทำความสะอาดฟันได้ถึงซี่ในสุด นอกจากนี้ ควรเลือกแปรงสีฟันที่มีหน้าตัดขนแปรงเรียบตรง เพื่อให้แนบกับผิวฟันบริเวณคอฟันมากที่สุด และควรมีด้ามแปรงจับถนัดมือ โดยอาจลองจับจากสินค้าตัวอย่างบริเวณชั้นวางขายสินค้านะคะ อย่างไรก็ตาม อาจเลือกแปรงสีฟันจากการสังเกตสัญลักษณ์แปรงติดดาว ซึ่งเป็นการรับรองคุณภาพแปรงสีฟันโดยกรมอนามัย เพื่อช่วยให้ผู้บริโภคเลือกแปรงสีฟันที่มีคุณภาพ และไม่เป็นอันตรายต่ออวัยวะในช่องปากได้ง่ายขึ้น โดยจะมีสีรูปแบบตามกลุ่มอายุ และแสดงสัญลักษณ์แปรงติดดาวดังนี้ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดของการเลือกซื้อยาสีฟัน คือควรเลือกซื้อยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ เพราะฟลูออไรด์จะช่วยเสริมโครงสร้างฟันให้แข็งแรง ทนต่อกรดที่เกิดจากจุลินทรีย์ก่อโรคฟันผุมากขึ้น และส่งเสริมการคืนกลับแร่ธาตุ การเลือกยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์สามารถดูได้ที่ฉลากยาสีฟัน หากไม่ได้ระบุไว้บริเวณหน้าฉลากหลัก ให้สังเกตบริเวณส่วนประกอบหรือคำเตือน โดยยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์จะมีการระบุชื่อสารประกอบฟลูออไรด์บนฉลาก เช่น โซเดียมฟลูออไรด์ โซเดียมโมโนฟลูออโรฟอสเฟต หรือสแตนนัสฟลูออไรด์ เป็นต้นนะคะ สำหรับรสชาติของยาสีฟัน ไม่ว่าจะเป็นรสมิ้นท์รสเกลือ หรือรูปแบบชนิดเจล ชนิดครีม ก็สามารถเลือกซื้อได้ตามความชอบของแต่ละบุคคล และตามความรู้สึกดีในขณะแปรงฟัน แต่หากใช้แล้วพบว่ามีส่วนผสมที่รบกวนช่องปาก รู้สึกแสบ หรือมีเนื้อเยื่อหลุดลอก หรือมีอาการแพ้ยาสีฟัน ก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาสีฟันนั้นๆนะคะ โดยส่วนใหญ่การแพ้ยาสีฟัน มักเกิดจากการแพ้สารให้ฟองที่ชื่อว่าโซเดียมลอริลซัลเฟตซึ่งสามารถสังเกตได้จากฉลากยาสีฟันที่บริเวณส่วนประกอบเช่นเดียวกันค่ะ หลายท่านนะคะมีคำถามว่ายาสีฟันสมุนไพรดีจริงหรือไม่ ต้องขอตอบตรงนี้เลยค่ะว่าในปัจจุบันยาสีฟันสูตรสมุนไพรได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีหลายยี่ห้อให้เลือกใช้ ยาสีฟันสมุนไพรส่วนใหญ่จะมีส่วนผสมของกานพลู มิ้นท์ เชอเอม ทำให้รู้สึกหอมสดชื่นหลังใช้งาน ซึ่งความรู้สึกหอมสดชื่นนี้อาจทำให้เรารู้สึกว่าใช้แล้วแปรงสะอาดกว่าการใช้ยาสีฟันประเภทอื่นๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความสะอาดภายหลังการแปรงฟันจะขึ้นกับวิธีการแปรงฟันเป็นหลักนะคะ ไม่ได้ขึ้นกับชนิดของยาสีฟันแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม หากเลือกใช้ยาสีฟันสมุนไพร จะต้องเลือกสูตรที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ร่วมด้วย เพื่อป้องกันฟันผุอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้ยาสีฟันสมุนไพรที่รู้สึกหอมสดชื่น แต่ไม่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ก็ไม่ต่างจากการที่เราแปรงฟันโดยไม่ใช้ยาสีฟันค่ะ เพราะจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุได้เหมือนกัน